ไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายครับ กับการประชุมชี้แจงเพื่อวางการดำเนินงานก่อนพัฒนาพื้นที่ครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ร่วมกับองค์การส่วนปกครองส่วนท้องถิ่น ในการประชุมชี้แจงเพื่อวางการดำเนินงานตามแผนโครงการประจำปีงบประมาณ 2569 เพื่อเป็นการบูรณาการก่อนเข้าพัฒนาพื้นที่ตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับ ที่กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกอธิเมธ สรุติเจริญวงศ์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยครับ ร่วมมีการประชุมกับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และตัวแทนของประชาชน ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการชี้แจงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานในการพัฒนาพื้นที่เป้าหมายตามแผนโครงการประจำปีงบประมาณ 2569 ครับ
ก็เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ตลอดจนเปิดโอกาสให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการเสนอความคิดและก็ความต้องการที่แท้จริงของพี่น้องประชาชน เพื่อให้การดำเนินโครงการพัฒนาในปีงบประมาณใหม่ที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามความจำเป็นและก็สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ โดยภารกิจสำคัญที่สิดำเนินการในปีงบประมาณ 2569 นะคะ
ครับ
ก็ได้แก่การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร การซ่อมแซมและปรับปรุงเส้นทางคมนาคมในพื้นที่ชนบท รวมถึงการส่งเสริมอาชีพ และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ก็ยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติงานตามนโยบายของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อที่สิยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น รวมถึงสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนต่อเนื่องต่อไปค่ะ
ครับ